นะครับสวัสดีครับเพื่อนๆชาว Mobilelooper ทุกท่านกลับมาพบกับผมนัทโยในการแนะนำรีวิวเกมใหม่ๆน่าเล่นนะครับโดยเกมนี้ที่ผมเลือกมาจะมีชื่อเกมว่า Master of Tactics นะครับเป็น เกมจากค่าย mobirix แล้วก็จะเป็นแนวแบบว่าวางแผน เลี้ยงมอนสเตอร์นะครับเพื่อไปต่อสู้ นี่อันนี้ จะเห็นเลยครับตอนเริ่มต้นมันจะมีให้เลือกตัวละครได้5ตัวเป็นเหล่า summoner ก็จะมีแต่ละธาตุก็จะเด่น แต่ละตัวก็จะเด่นในแต่ละธาตุอย่างไอตัวแรกเนี่ยเป็นธาตุดินตัวผู้หญิงธาตุลมอันนี้น้ำไฟหัวแดงๆเนี่ยครับอีกตัวหนึ่งไร้ธาตุเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับ ซึ่งไอตัว summoner เนี่ยมันก็จะมีเหมือนแบบเป็น skill ติดตัว เพื่อ support กับมอนนะครับเพราะว่าเกมเนี้ยมอนมีทั้งหมด5ธาตุอย่างที่บอกคือดินน้ำลมไฟแล้วก็ไร้ธาตุนะครับ เนี่ยเข้ามาถึงเดี๋ยวผมพาไปดูไอตัว summoner ก่อนครับอันนี้ผมเลือกเป็นธาตุลมนะครับ นี่ ธาตุลมมันก็จะมีพวก skill Hurricane อันนี้เอาไว้ใช้ในการช่วยต่อสู้ในด่านนะครับแล้วก็เนี่ย มีท่า heal ธาตุลม skill power พวกธาตุลมอะไรอย่างเงี้ยครับ จะแรงขึ้น ที่เป็นมอนธาตุลมนะเนี่ยแล้วก็ธาตุลมจะติดคีมากขึ้น แล้วก็ตัวนี้ครับเล่นไปสักพักจะได้มา Emptiness Summoner ก็จะเป็นตัวไร้ธาตุนะครับ ตอนนี้เราก็เลือกใช้ได้ ผมก็ใช้ตัวธาตุลมเนี่ยแหละครับ ไปก่อน โอเค ก็มาอธิบายเมนูคำสั่งคร่าวๆก่อนนะครับเริ่มที่ซ้ายบนตรงชื่อตัวละครเราเนี่ยครับ กดเข้ามาก็จะดูรายละเอียดคร่าวๆนะครับมี fame point ค่าแบบเขาเรียกว่าอะไรวะ ค่าความดังอ่ะค่าชื่อเสียง อะไรพวกนี้ แล้วก็มีมอนของเราใน deck หนึ่งนี่นะครับจะมีแต่ละตัวก็ นี่มีจัดได้3 deck นะครับเกมนี้เราต้องจัดมอนทั้งหมด3 deck เพราะว่าใน arena มันต้องใช้ทั้งหมด3ทีมครับเพราะว่าชนะเอา2ใน3นะฮะเดี๋ยวค่อยเข้าไปดูกัน ก็นี่ก็เป็นหน้าตัวละครแล้วก็ไอเมนูด้านบนนะครับก็จะมี เป็นเหรียญนะครับเงินเอาไว้อัปเกรดมอนอะไรพวกนี้ อันที่ต่อมานี่ครับคือ gem ก็คือเงินที่ใช้เงินจริงซื้อนั่นเองครับ เอาไว้เติมเงินเปิดแพ็คอะไรพวกนี้แล้วก็ค่า energy นะครับเกมนี้ลง ผ่านด่านลงดันอะไรใช้ค่า energy ครับแล้วก็ setting ก็ตั้งค่าอะไรต่างๆนี่นะครับเชื่อม Facebook อะไรก็ว่าไป หรือจะเปลี่ยนภาษาก็ได้เกมนี้มี ภาษา ภาษาไทยด้วยแต่นี่ทำไมยังกดไม่ได้วะ เดี๋ยวเอามาก่อนทำไมมันกดภาษาไทยไม่ได้ นี่ไงเปลี่ยนได้ละ มีให้เลือกเนี่ย16ภาษาเลยนะครับ ถนัดแบบไหนก็เลือกได้เลย เมนูด้านบนเสร็จมาดูด้านล่างครับ กดไอ้ตรงนี้เปิดมาก็จะมี Collection Collection ก็คือ บรรดามอนสเตอร์ทั้งหมดในเกมเนี่ยครับ ตอนนี้แม่ง มีแค่155ตัวเอง ถือว่ายังค่อนข้างน้อยนะครับ เข้ามาในนี้ก็สามารถดู ค่าพลังดูตัวละครได้นะครับ อย่างไอตัวเนี้ย3ดาวใช่ไหมมันจะดูได้ว่า เริ่มต้นมาจากตัวไหนตัววินคิตตี้ ก็หาหินมาอีโวครับ ก็จะเลื่อนขั้นได้ ตอนโตก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ แล้วก็จะมีค่าพลังตอนเลเวล1กับตอนเลเวลเต็ม ตรง place of 10 เนี่ยนะครับผม ก็คือสามารถหาได้จากแบบไหนบ้าง ก็จะมีบอกนะครับ แล้วก็กดเข้าไปได้เลย Party Effect ก็คือ ถ้าจัดทีมด้วยแบบมอน3ดาวทั้งทีมอย่างเงี้ย มันก็จะได้ค่าพวก Attack เพิ่มมาเป็นเหมือนค่าสถานะที่เสริมเข้ามาครับ ในเวลาต่อสู้นะ เนี่ยก็ลองดูครับ ก็ไม่มีอะไรแล้ว เนี่ยก็จะมีมอน1ดาว พวกท้ายๆก็จะเป็นพวก5ดาวครับเท่ๆ นี่วาเคลี่นะครับ ถ้าเรายังไม่เคยได้มันก็จะเป็นมืดๆอย่างเงี้ยครับ ในนี้ก็มีดู skill ได้ด้วย ว่า skill ทำอะไรได้นะ โอเค อันเนี้ย Place of 10 ไม่มีบอกครับ ยังไม่มีวาเคลี่ โอเค ต่อมาครับ Friend ก็คือ add เพื่อนนั่นเองครับผม ใครเล่นก็ add กันมา เพื่อไว้ใช้ส่งหัวใจให้ เอาไว้เปิดมอนได้นะครับ mission ก็คือ การทำภารกิจต่างๆนะครับ มีตั้งแต่ภารกิจประจำวันประจำสัปดาห์แล้วก็ ประจำเดือนเนี่ยครับ เนี่ย ถ้าเราทำประจำเดือนครบก็จะไม่ใช่ประจำเดือนพูดงั้นไม่ได้บอกทำภารกิจ ครบนะครับ ทั้งเดือนก็จะได้ไอ้รางวัลเป็น มอนสเตอร์4ดาวนะครับ แบบสุ่ม อันนี้ได้2-4ดาว อันนี้ได้ gem 20นะครับ ถ้าทำ quest ประจำวันครบ ก็อย่าลืมทำครับ ถ้าสายฟรีสายอะไรพวกนี้ควรทำให้ครบ ไม่จำเป็นต้องสายฟรีก็ควรจะต้องทำให้ครบครับ เพื่อได้รับรางวัล อีเวนต์ก็ไม่มีอะไรครับ แจ้งเตือนปกติ แจ้งเตือนอีเวนต์กิจกรรมต่างๆนะครับ อ่ะ ด้านล่างจบไปแล้วก็มาดูในเมืองเนี่ยครับ เริ่มอย่างแรกเลยสำคัญสุดคือ manage Hexmon นะครับ เกมนี้ monster มันจะเรียกว่า Hexmon เข้ามาก็จะมี หน้าตัวละครของเราเนี่ยที่เมื่อกี้เรากดให้ดู มี deck นะครับที่ต้องจัดทั้งหมด3 deck ให้3ทีม แต่ว่าก็โอ้ยกดผิด มี 3 ทีม แต่จัดได้ 3 deck เหมือนกัน อย่างนี้พอกดเข้าไปปุ๊บ ก็จะเป็นตัวละครของเรานะครับ แต่ละตัว ที่เราเลือกใส่ในทีมแรก ก็กดเข้าไปดูได้ครับ ก็จะมี Train Remove ก็คือเอาออกจากทีม Sell ก็คือขาย นะครับ ก็ดู skill ดู View Detail เพิ่มเติมนะครับ ก็ดู skill ดูค่าพลังอะไรต่างๆได้ Train เมื่อกดเข้ามาแล้วก็จะมี Raise นะครับ ก็คือเพิ่มเลเวล เกมนี้เราสามารถเพิ่มเลเวลได้จากการกินมอนตัวอื่นอย่างเดียวเลยนะครับ จึงต้องใช้เงินเยอะมาก เพื่อ level up เข้าไปเก็บเลเวลตามฉากก็ไม่ได้นะ Transcend มา Transcend มั้งก็คือเป็นการเพิ่ม Max Level ให้กับ monster ครับผม อย่างตอนนี้มัน Max ที่ 20 แต่เราให้มัน กินตัวซ้ำกัน มันก็จะเพิ่มได้นะครับ มี Max Level เพิ่มมาอีก 2 แล้วก็ไอ้พวกอีก 2 คำสั่งต้องไปตัวที่ เลเวลเต็มนะครับ ก็จะมี Combine ก็คล้ายๆเกมอื่นนะครับ เอามอนที่ เลเวล max มาฟิวชั่นมารวมกันก็จะเป็นมอน 3 ดาวตัวใหม่นะครับ ใช้เงินด้วย น่าจะเป็นแบบสุ่มอันนี้ผมยังไม่ลองนะครับ เพราะว่า มอนต้องใช้ พันดาน อันนี้ เป็นเหมือนการ EVO ครับ อัพดาวนั่นเอง ถ้าจะอัพปุ๊บ อัพก็กลายเป็น 3 ดาวเลย แต่ต้องเก็บเลเวลให้เต็มนะครับ แล้วก็ต้องใช้หินเนี่ยครับ มันจะมีหินซึ่ง มันจะมี quest ประจำวัน นะครับ เป็น dungeon ประจำวัน เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน ใช้ตัวหินนี่แล้วก็ใช้เงิน นะครับ อันสุดท้ายครับ S Hickmon Sticker ก็จะเป็น เนี่ยมันจะมี เกมอื่นจะเป็นเหมือนอาวุธ อันนี้จะเป็นสติกเกอร์แล้วนะครับ เพื่อเพิ่มค่าสถานะ ใส่เข้าไปได้เลย ไอมอนตัวนี้มีใส่ได้แค่ช่องเดียวนะครับ ไม่รู้ว่าตัวอื่น เลเวลสูงๆจะใส่ได้กี่ช่อง ก็จะมีประมาณนี้ครับในหน้าคำสั่ง Hexmon Manage นะครับ Manage Hexmon ต่อมาครับ Mailbox ก็ไม่มีอะไรครับ เป็นกล่องของขวัญ ไว้รับรางวัล ด้านบนครับ เริ่มจาก store ก่อนครับ store ก็คือ ขายของนั่นเอง มีให้เปิดมอนด้วย นี่ ก็กดอะไรเอ่ยดูได้ครับ มันก็บอกว่าเปิดมอน5ตัวนะครับ มีโอกาสได้ 1-3 ดาว ถ้าเป็นพวกที่ใช้ gem ก็จะ มีโอกาสได้สูงขึ้น แล้วก็อันนี้ไอ้2,500ใช้2,500 gem นี่ได้การันตี4ดาวด้วยนะครับ แพงโคตรผมมีอยู่แค่200เอง เกมนี้ได้ gem ยากมากครับ อันนี้ก็ใช้หัวใจที่บอกครับ400เดี๋ยวลองเปิดให้ดูก็ได้ครับ 6,000 นี่ปื๊ด เนี่ยก็ดู นี่ได้2ดาวมาตัวเดียวเอง นั่นแหละครับ อันนี้ recharge เติม energy นะครับนี่ซื้อ gem อันนี้จะมีขายการ์ดตั๋วเนี่ย ตั๋ว ticket เอาไว้ลงแบบว่าผ่านด่านอย่างรวดเร็ว นะครับ เปลี่ยนชื่ออะไรพวกนี้ ต่อมา ฝั่งซ้ายฝั่งขวานี่ก่อนครับ Creation อันนี้ครับ มอนที่ หายากๆที่โหดๆเราต้องมาเก็บสะสมเอา เก็บสะสมใบ เขาเรียกอะไร เก็บสะสมชิ้นส่วน เพื่อจะแลกมาได้นะครับ อย่างไอหมูป่าตัวนี้ ผมได้180แล้ว แต่ว่าเป็นหมูป่าตัวนี้มันจะได้จากตามเนื้อเรื่องครับ ผ่านเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆมันก็จะได้มาไอพวกตัวอื่นนี่ ต้องเข้าไปกดตรงนี้ครับไฟล์พีชชิ้นส่วน นี่มันก็จะมีบอกครับ ซึ่งจริงๆแล้วไอ้ตรงนี้ก็คือ Piece Dungeon เอาไว้ตามล่าชิ้นส่วนนะครับ เนี่ยก็จะมีเข้าไปก็จะมี3ระดับ วันหนึ่งลงได้แค่3ครั้งเท่านั้นนะครับ อันนี้ผมลงแค่ไหวแค่ easy แบบง่าย ใช้ค่า energy 6 เดี๋ยวเราลองไปดูกัน ไปดูฉากต่อสู้ด้วยเลยครับ เริ่มมาตั้งนาน นี่ภาพจะเป็นแบบว่า 3D น่ารักน่ารักหัวโตๆอย่างนี้นะครับ เนี่ยก็จะอัญเชิญ monster ออกมา มันจะมีให้เรา กดใช้ skill ได้ครับ นี่โจมตี โจมตี ตัวนี้ใช้ skill นี่แทง หรือจะกด auto ก็ได้ครับ ไอ้ตัวนี้ท่า heal ครับ เป็นหมา heal หมากระป๋อง เอา ชนะแล้ว เนี่ยจะได้ชิ้นส่วนมาหนึ่งชิ้น กว่าจะได้ครบก็คือ จะ summon ออกมาได้ก็ต้องมี240ชิ้น ล่ากันเป็นเดือน2เดือน3เดือนเลยครับ โอเค ก็ Special Store ครับ อันนี้จะคล้ายๆกันไอ้เมื่อกี้เราไปล่าชิ้นส่วน อันนี้ใช้ เหรียญเงินเหรียญทองนะครับ ที่ได้จากการ เล่น arena นะครับ เพื่อมาแลกชิ้นส่วนได้ ก็คือบางตัวมันต้องใช้แลกเอาอะไรเงี้ยครับ แล้วก็มีเหรียญแบบ raid coin นะครับ ได้จากการ raid boss มาแลกสติกเกอร์ได้ สติกเกอร์เอาไว้ใส่มอนนั่นเองครับ เพิ่มสถานะ แล้วก็ Daily Dungeon ครับ วันหนึ่งลงได้แค่3ครั้ง ซึ่งไม่รู้มันรีกี่โมงนี่มัน 4-5 ทุ่มแล้วมันยังไม่รีใหม่เลยนะครับ ผมลงไปครบแล้ว ก็จะล่าหินเอาไว้ evo มอนนั่นเองครับ รอบหนึ่งก็จะมีบอกว่าได้กี่ชิ้นนะครับ ยิ่งลงชั้นสูงๆก็จะได้เยอะขึ้นนั่นเอง ใช่ไหม อันนี้ลงไม่ได้แล้วใช่ไหม โอเค โทษทีครับ แล้วก็สุดท้ายครับ duel Duel ก็จะมี 3 แบบนะครับ ก็คือ Arena นั่นแหละ แบบธรรมดา แล้วก็แบบ real time นะครับ แล้วก็แบบ friendly เล่นกับเพื่อน ซึ่งการจะลง duel เนี่ย เราต้อง จัดทีมไว้ 3 ทีมด้วยนะครับ ให้มันครบ ซึ่งตอนเนี้ยแม่งยังไม่รีเลย จะรีต้องใช้ gem ตั้ง100เนี่ย นะครับ ก็จะเหมือนฉากต่อสู้เลยครับ เหมือนโปเกมอนอะกลางมอนมาสู้กัน สู้กันทั้งหมด 3 ทีม นะครับ ใครชนะ 2 ใน 3 ได้ก็ ถือว่าชนะครับ แล้วก็จะได้พวกแต้ม glory ได้รางวัลมา เนี่ยครับ แล้วถ้าใครแต้มเยอะๆก็จะอยู่อันดับบนๆเนี่ยมันก็จะมีอันดับให้ดูครับ ก็จะมีรางวัลก็จะเป็น gem นั่นเอง เสียดายมันยังรีไม่ทัน โอเคครับ ก็เดี๋ยวลองไปลุยเนื้อเรื่องกัน ตรง X Pro เนี่ยครับผม ก็คือเนื้อเรื่อง นี่ผมเล่นไปค่อนข้างไกลแล้ว ถึง Hard Dungeon 2แล้ว ที่บอกครับว่าถ้าเราชนะครบแบบเก็บถ้วยทองครบหมดเนี่ย ก็จะได้รางวัลพิเศษ ซึ่งเป็นไอหมู 5 ดาวเนี่ยครับ นี่แล้วผมจบด่านนี้ผมก็ได้แล้วครับ ไปลองลุยดู ในหน้านี้ จะมีให้เราสามารถ กดเสียตังค์ในเกม1,000นะครับ เพื่อใช้ speed คูณ 3 ได้ หรือว่าถ้าด่านไหนที่เราเคยผ่านไปแล้วนะครับ ที่บอกใช้ตั๋วผ่านก็ใช้ได้เลย นี่ ก็จะได้ EXP แล้วก็ได้เงินนะครับ ผ่านมาเลยแล้วก็ได้มอนด้วย โอเค ไปลุยกันสักรอบหนึ่งครับ ก่อนจะจากกันไป นี่ เกมนี้ก็ถ้าปล่อย auto นี่ bot มันจะชอบใช้ skill support นะครับ อย่างไอตัวเนี้ยที่ผมเลือกเอามาลงมันจะโจมตี เหมือนแบบ splash กระจายนะครับ นี่ ป้าป้าป้า สามารถเลือกที่ตัวโจมตีได้นะครับ จู่โจม นี่ ก็ ตีกึกกึกกึก ถ้าใครที่คิดจะเล่นนะครับ เกมนี้ไอตัวหมากระป๋องเนี่ย เป็นตัว heal นะครับ แล้วก็ไอตัวคิตตี้ หมากระป๋องจะ heal หมูนะครับ ส่วนคิตตี้จะ heal เดี่ยวให้กับตัวที่เลือดน้อย นี่ไงใกล้ตายแล้วคิตตี้ heal เร็ว ควรจะมีตัว heal นะครับ ไม่งั้นเล่นยากมาก แต่จะเห็นว่ามีแค่ตัวกระจอกง่อยๆนะครับ2ดาวมี3ดาวตัวเดียวแล้วก็ไอตัวกระจอกพวกนี้ก็สามารถลุยผ่านมาได้ไกลนะครับ พยายามหาตัวที่มันโจมตีแบบกระจายกระจายมาครับ นี่ใช้ท่าไม้ตายได้แล้ว นี่ ตัวนี้ถ้าตัว3ดาวมันจะมี skill เพิ่มขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะครับ แย่แล้ว โอ้ยทำไมมันอืดจังวะ ตายปะเนี่ย แล้วก็ไอตัวนี้ครับ skill พิเศษของ Summoner นะครับของผมมันจะมีให้เลือกระหว่าง heal กับ พายุหมุน ซึ่งเดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูเลยก็ได้ครับ นี่ ตูมตูมตูมช่วยจู่โจมนะครับ เนี่ยแค่เนี้ย หมาอิวเอาไม่ทันชนะก่อน นี่ตอนจบก็ได้เงินได้ของรางวัลนะครับ กลับเมือง ก็จะประมาณนี้นะฮะสำหรับเกม Master of Tactics นะครับลืมบอกไปมีห้องแชทด้วย แล้วก็มีดูเหมือนมีห้องแชทกิลซึ่งผมยังไม่ขึ้นมาเลยแสดงว่า ต้องเล่นไปอีก นะครับถึงจะมีกิลขึ้นมา นี่ครับโดยรวมผมว่า มันโอเคเลยนะเรื่องภาพเรื่องกราฟิกอะไรใช้ได้เลยแล้วก็เป็นเกมแนวแบบ Turn Based ใครที่ชอบแนวแบบวางแผนอะไรหน่อยๆเลี้ยงมอนสเตอร์ไปต่อสู้นะครับ ถือว่าใช้ได้เลย ก็ลองโหลดมาเล่นกันดูครับมีใน Android ไม่รู้ใน iOS มีเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ เกมนี้โหลดฟรีครับแล้วก็มีภาษาไทยอย่างที่บอก เปลี่ยนได้เลย โอเคสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอจบการรีวิวแล้วก็แนะนำเกม Master of Tactics เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามรับชมรีวิวเกมใหม่ๆจากผมได้นะครับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ